สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กับรายการรอบทิศตะวันออกสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ และพบกับปิ่นนะคะ นางสาวชนาภาล้วนรัตน์นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ปิ่นจะพาทุกท่านไปรับฟังข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ที่เราจะได้เป็นข้อมูลนะคะ ว่าเราควรจะบริโภคอาหารประเภทไหน กินอะไรแล้วดีต่อสุขภาพเราบ้างนะคะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะ ภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ที่จะมาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่กับท่านอาจารย์นะคะ จากภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้อาจารย์ทั้งสองท่านแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์อโนชาสุขสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วิชมณียืนยงพุทธการค่ะ
ค่ะอาจารย์คะช่วงนี้นะคะปิ่นเห็นเทรนด์ในการที่คนคนปัจจุบันเนี่ยใส่ใจด้านสุขภาพกันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มักจะได้ยินคำถามค่ะที่เกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับคำนิยามของคำว่านวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆจะขอแบ่งเป็นสองคำด้วยกันนะคะ ก็คือคำว่านวัตกรรมกับอาหารเพื่อสุขภาพ เรามารู้จักคำว่านวัตกรรมกันก่อนนะคะ จริงๆนวัตกรรมเนี่ยก็คือเป็นสิ่งใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แต่จะขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีคุณค่าส่งมอบให้กับผู้ใช้นวัตกรรมนั้นด้วย เขาถึงจะยินดีนะคะ ที่จะควักเงินเนี่ยจ่ายเงินซื้อนวัตกรรมของเราค่ะสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ปัจจุบันอาจจะมีคนใช้คำว่าอาหารฟังก์ชันก็ได้ มันก็จะเป็นอาหารนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะประกอบด้วยสารอาหารสำคัญนะคะ ที่ไม่เพียงแต่จะมีคุณค่าทางโภชนาการหลักนะคะสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยค่ะ
อืม
มันยังมีหน้าที่เฉพาะในร่างกายนะคะ อย่างเช่น เป็นส่วนในการที่จะลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าฟื้นฟูร่างกาย หรือแม้กระทั่งลดอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ เช่นนอนไม่หลับท้องอืดหรือเครียดด้วยค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์แล้วนอกจากนี้ค่ะอาจารย์มุมมองของสถานการณ์ในการตลาดปัจจุบันนะคะที่เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพตรงนี้อาจารย์คิดว่ามีมุมมองยังไงบ้างคะ
อืมค่ะจริงๆมันมีบทวิเคราะห์เยอะเลยนะคะแต่ว่าถ้าอาจารย์จะสรุปเป็นประเด็นนะคะให้ให้พอจะนึกภาพตามทันนะคะว่าทำไมผู้ประกอบการถึงพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารเข้ามาในตลาดให้เราได้เลือกนะคะก็ได้สามประเด็นนะคะประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องผลกำไรแน่นอนว่าผู้ผลิตเนี่ยเวลาผลิตผลิตภัณฑ์อะไรก็อยากจะได้กำไรกลับเข้ามานะคะมีข้อมูลว่าถ้าเปรียบเทียบค่ะระหว่างลายการผลิตแบบเดิมเช่นผลิตนมนะคะแบบเดิมเลยนะคะกับพลิกนิดนึงค่ะมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพจะพบว่า โอกาสในการสร้างกำไรสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะมากกว่าแบบแบบดั้งเดิมอะค่ะถึงประมาณสามเท่านะคะนี่เป็นประเด็นหลักเลยที่ผู้ผลิตก็พยายามปรับตัวนะคะปรับตัวแล้วก็เอาใจผู้บริโภคเพื่อสร้างกำไรให้กับองค์กรของตัวเองนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของแนวโน้มค่ะอย่างที่น้องปิ่นนำไว้ตั้งแต่แรกเลยถูกต้องเลยค่ะซึ่งนักการตลาดก็เห็นผู้ประกอบการก็เห็นว่าตอนนี้ค่ะแนวโน้มของการรักสุขภาพรักสุขภาพในที่นี้ก็คือ ดูแลตัวเองไม่ให้เป็นโรคค่ะคือป้องกันไว้ก่อนนะคะผู้บริโภคยุคใหม่ไม่ชอบรักษาตัวค่ะไม่ไม่อยากเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเทรนด์นี้ค่ะพุ่งต่อเนื่องค่ะเป็นแนวโน้มที่ถ้าดูเป็นกราฟนี่ก็ชันเลยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ ทำให้เราเห็น product หรือว่าผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายก็เพราะว่ามันยังมีโอกาสค่ะมีช่องว่างทางการตลาดนะคะอีกมากมายนะคะเนื่องจากว่าคนแต่ละคนนะคะมีความจำเพาะจำเพาะในที่นี้ก็คือมีความต้องการนะคะเฉพาะเรื่องนะคะอย่างเช่นผู้สูงอายุเองอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความต้องการอาหารที่เคี้ยวง่ายกลืนง่ายแล้วก็อยากจะรับประทานน้อยๆแต่ว่ามันได้สารอาหารครบอะไรเงี้ยค่ะวัยเด็กเองก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีความต้องการเฉพาะวัยทำงานอย่างพวกเราเองก็ก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีช่องว่างยังมีโอกาสทางการตลาดอีกเยอะนะคะค่ะ
แล้วจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะอาจารย์ที่เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะอาจารย์คิดว่าส่งผลต่อการเลือกใช้ตัว
อืม
Product ที่เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ยังไงบ้างคะ
อืมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะน้องปิ่นเพราะว่าเนาะพวกเราเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่แบบโอ้โหนะ
แบบนั้นมา ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราถ้าเราสังเกตอะค่ะมองย้อนไปเนาะจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐเองนะคะหรือว่าผู้ประกอบการที่เขาที่เขาอยู่ในวงการอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะก็พยายามที่จะสร้างผลิตภัณฑ์หรือสร้างเมนูใหม่ๆนะคะแนะนำการใช้สมุนไพรอย่างเงี้ยนะคะให้ ให้เราได้ได้เป็นตัวเลือกในการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นแรงกระตุ้นอย่างมากเลยที่ทำให้อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมีมากมีมากขึ้นจริงๆเนาะ อีกสถานการณ์หนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือการที่คนไทยอะค่ะยังเสียชีวิตจากสถานการณ์ที่เป็นเรียกว่าไงคะโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง
ใช่เรื้อรังใช่ค่ะ
นะคะไม่ติดเนาะแต่ถ้าเป็นแล้วเป็นนานเบาหวานความดันพวกนี้ค่ะซึ่งโรคเหล่านี้ค่ะปัจจัยสำคัญเลยก็คือการบริโภคอาหารดังนั้นคนที่ไม่อยากเป็นเนาะหรือว่าคนที่เป็นอยู่ในระดับที่ยังยังฟื้นฟูร่างกายได้ก็จะหันมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกันอันนี้ก็จะเป็นอีกแรงกระตุ้นหนึ่งนะคะอาจารย์เติมให้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่ในเทรนด์เหมือนกันไม่แน่ใจว่าพวกเราเป็นคนชอบบริโภคผักผลไม้กันหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีสถิติค่ะว่าคนไทยนะคะไม่ว่าจะวัยไหนตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยค่ะมีปริมาณการบริโภคผักผลไม้ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะแล้วประเทศไทยเองค่ะก็เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติที่อยู่ในแคมเปญนะคะแคมเปญนี้ก็คือแคมเปญการรณรงค์ให้บริโภคผักผลไม้มากขึ้นปีที่แล้วค่ะ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะก็ตั้งเป็นแคมเปญเลยค่ะวันผักผลไม้สากลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจากเทรนด์เหล่านี้ค่ะจากกระแสเหล่านี้นะคะมันก็เป็นเหตุให้นะคะว่าผู้ผลิตนะคะก็สนใจที่จะทำ product ที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพขึ้นมานะคะเพื่อเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการนะคะหรือว่าตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
อาจารย์คะแล้วเรามีแนวคิดวิธีการในการสร้างนวัตกรรมทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะจริงๆแนวคิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะคะแล้วก็สามารถเอามาใช้กับการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะเราเรียกว่าการคิดเชิงออกแบบค่ะหรือภาษาอังกฤษเรียก Design Thinking นะคะก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนค่ะน้องปิ่นขั้นตอนแรกเลยก็คือการที่เราต้องเข้าอกเข้าใจผู้บริโภคหรือลูกค้าของเรานะคะขั้นที่สองก็คือ define ค่ะหรือว่า เจาะลึกเลยนะคะว่าประเด็นปัญหาตรงนั้นเนี่ยนะคะมันมันเกิดขึ้นอย่างไรแล้ววิธีการแก้ปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะขั้นที่สามก็คือการที่เรา เขาเรียกว่าฟุ้งคิดนะคะก็คือระดมสมองกันเลยหรือคิดไอเดียใหม่นะคะขั้นตอนนี้จะอยู่บนบนกระดาษหรือบนกลุ่มห้องแลบเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือฟุ้งเลยค่ะคิดคิดให้กว้าง
ดังนั้นคิดเยอะที่สุดดีที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะคิดคิดกว้างเลยนะคะในในการที่ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหา นะคะให้กับผู้บริโภค แล้วมาถึงขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะต้นแบบในที่นี้ค่ะเราทำเพื่อให้เรารู้นะคะว่ามันตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหรือเปล่า อย่าคิดว่าต้นแบบคือ final product อย่าคิดว่าต้นแบบคือผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะเขามีคำพูดหนึ่งค่ะน่าสนใจมากเลยว่า fail fast fail cheap แล้วก็ fail forward หมายความว่าขั้นตอนนี้ค่ะเราล้มให้เร็วค่ะรู้ให้เร็วว่าต้นแบบที่เราคิดมาเนี่ยมันตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหรือเปล่าทำให้น้อยๆค่ะ fail cheap แปลว่าลงทุนน้อยๆอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมาย fail forward หมายความว่า feedback ที่เราได้จากลูกค้าค่ะจากการที่เราลองเอาต้นแบบไปให้เขาทดสอบอะไรเงี้ยนะคะมันจะนำมาสู่การปรับปรุงนะคะหรือแม้กระทั่งการที่เราไม่เดินต่อก็ได้นะคะสุดท้ายเลยก็คือการทดสอบเราตั้งต้นที่ผู้บริโภคใช่ไหมคะกับการเข้าอกเข้าใจเขาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะก่อนที่เราจะนำ product เราออกสู่ตลาดอะค่ะเราก็ต้องมีการทดสอบนะคะเพื่อยืนยันค่ะว่าสิ่งที่เราคิดที่เราพัฒนามันตรงกับความต้องการหรือไม่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นแนวคิดนะคะที่มีหลักการมากๆเลยนะคะที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดนะคะค่ะอาจารย์คะช่วยยกตัวอย่างอาหารเพื่อสุขภาพให้เราฟังกันนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถพบเห็นได้ง่ายๆค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วอาหารเพื่อสุขภาพมีหลายกลุ่มด้วยกันนะคะแต่จะขอยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนในปัจจุบันก็คืออาหารเพื่อโภชนาการเฉพาะบุคคลค่ะอย่างเช่นอาหารผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็จะต้องมีลักษณะเคี้ยวง่ายกลืนง่ายนะคะแล้วก็ต้องมีคุณค่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยอย่างเช่นมีปริมาณโปรตีนสูงนะคะแล้วก็มีสารอาหารที่เพียงพอสำหรับวัยผู้สูงอายุนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะจะเป็นอาหารที่เฉพาะกลุ่มไปนิดนึงสำหรับนักเดินทางนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนมักจะพักผ่อนด้วยการเดินทาง
อืม อืม แคมปิ้ง
ใช่ค่ะซึ่งปัญหาก็ของนักเดินทางก็คือนอนไม่หลับค่ะเพราะว่าแปลกที่เขาก็จะมีการผลิตอาหารนะคะซึ่งเติมเอาน้ำผึ้งแล้วก็สมุนไพรนะคะที่ช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับนะคะแล้วอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือการยกเอาระดับเอาภูมิปัญญาชาวบ้านหรือภูมิปัญญาไทยเนี่ยค่ะเรื่องของการใช้หัวปลีนะคะในสตรีที่ให้นมบุตรค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นภูมิปัญญาที่ที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่ามายกระดับแล้วก็ปรับแปรรูปให้อยู่ในรูปที่เป็นเครื่องดื่มซึ่งบริโภคง่ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องดื่มผงซึ่งชงที่ไหนก็ได้สะดวกสบายกับสำหรับผู้บริโภคได้ด้วยค่ะ
อืมค่ะน่าสนใจมากพอน้องปิ่นถามก็เลยนึกถึงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มที่เป็นอาหารเอ่อเพื่อสุขภาพแต่ว่ามีเขาเรียกว่ามีฤทธิ์เนาะหรือว่ามีสารสำคัญที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะเอ่อมีตัวอย่าง Product หนึ่งค่ะเขาใช้สมุนไพรหลายชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขิงขมิ้นชันพริกนะคะแล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการการสกัดเย็นนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงรสชาติเล็กน้อยนะคะแล้วก็ จำหน่ายในลักษณะของ shot drink ค่ะ shot drink ก็คือ บรรจุแค่ประมาณ ยี่สิบ ปอนด์ค่ะน้องปิ่น แล้วก็สามารถดื่มได้ โดยใช้เวลาสั้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการเสริมภูมิคุ้มกัน ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าอาหารมีหลายรูปแบบเลยนะคะที่ผลิตออกมาตามท้องตลาดที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเนาะอาหารบางประเภทเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแต่ทุก Product ที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ผลิตเพื่อตอบความต้องการของเราจริงๆแล้วนะคะ
อืม
ใช่
ค่ะอาจารย์คะแล้วตอนนี้ที่ทางภาควิชาค่ะมีเกี่ยวกับผลงานวิจัยหรือว่าผลงานนวัตกรรมค่ะที่เกี่ยวกับทางอาหารเพื่อสุขภาพอะไรบ้างคะอาจารย์ช่วยเล่าช่วยแชร์ให้พวกเราฟังสักนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ เป็นงานวิจัยของอาจารย์เลยค่ะ ก็คืออย่างที่ทราบกันนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เป็นปัญหาสุขภาพของคนไทยมานานนะคะ แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาก็แนะนำนะคะให้รับประทานอาหารเนี่ยที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ทีนี้คำว่าค่าดัชนีน้ำตาลก็คืออาหารนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสในเลือดได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าค่ามันสูงก็คือเปลี่ยนเป็นกลูโคสในเลือดได้มาก ซึ่งกลูโคสในเลือดที่สูงเนี่ยค่ะเป็นปัญหาสุขภาพแน่ๆสำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ ซึ่งโชคร้ายมากเลยค่ะก็คืออาหารไทยโดยเฉพาะข้าวที่เป็นอาหารหลักเนี่ยเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่เรานิยมรับประทานนะคะดังนั้น อาจารย์ก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็นข้าวเนี่ยค่ะแต่ว่ามีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำโดยแนวคิดเริ่มต้นเนี่ยค่ะมาจากนักวิทยาศาสตร์ชาวศรีลังกานะคะเขาได้ลองทดสอบหุงข้าวหลายๆพันเลยค่ะนะคะร่วมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็เอาข้าวที่สุกแล้วนะคะไปแช่ในตู้เย็น สิบสอง ชั่วโมงปรากฏว่านะคะอาหารข้าวชนิดนั้นนะคะมันจะมีปริมาณสตาร์ทที่ต้านทานการย่อยหรือว่าสตาร์ทที่ไม่ถูกย่อยเป็นกลูโคสเนี่ยมากขึ้นนะคะด้วยแนวคิดอันนี้อาจารย์ก็เลยนำมาคิดว่าเราก็ควรจะมีผลิตภัณฑ์ที่สะดวกบริโภคที่เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวนะคะที่ จี ไอ ต่ำลงมาค่ะโดยการศึกษาวิจัยก็จะศึกษาทั้งพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ชนิดของน้ำมันที่ใช้นะคะในการที่จะใช้หุงข้าวแล้วก็อาจารย์ก็จะเติมในส่วนของการทำผลิตภัณฑ์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์แบบอบแห้งนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้นำไปใช้ได้อย่างง่ายๆนะคะแค่เติมน้ำนะคะแล้วก็เข้าไมโครเวฟนะคะผลก็ปรากฏเป็นอย่างดีค่ะว่าได้ผลิตภัณฑ์ข้าวที่มีค่าดัชนีน้ำตาลลดลงค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับงานวิจัยของอาจารย์ที่สามารถต่อยอดได้แล้วก็ให้พวกเราได้สามารถรับประทานได้ในอนาคตค่ะอาจารย์คะแล้วนอกจากนี้มีผลงานของนิสิตอะไรบ้างไหมคะที่เป็นผลงาน ผลงานวิจัยหรือว่าผลงานนวัตกรรมทางด้านนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะของนิสิตที่ภาควิชาค่ะก็เราพยายามที่จะ ปูพื้นนะคะ แล้วก็ให้ให้ความรู้ค่ะ ให้แนวคิดในเรื่องของ Design Thinking นะคะ มีกิจกรรมหนึ่งที่ที่พวกเราเรียกว่าทำแล้วเห็นผลนะคะ ก็คือเอ่อมีการจัดประกวดอะค่ะ เป็น Food Innovation Concept นะคะ เป็นเป็นเป็นการประกวดในระดับประเทศนะคะ เมื่อปีปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ทีมของนิสิตของภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารค่ะ ก็เข้ารอบ สิบห้า ทีมสุดท้ายนะคะ เอ่อเราก็พานิสิตเข้าไป เอ่อเรียกว่านำเสนอไอเดียคอนเซ็ปต์นะคะ ที่ไบเทคนะคะ เมื่อประมาณเดือนมิถุนาค่ะ ก็ สำหรับทีมนี้ค่ะ เขาเซตกันมา ห้า คนนะคะ เป็นผู้หญิงหมดเลย ตั้งชื่อว่า Sister นะคะ เราก็ให้เขาเริ่มกระบวนการ Design Thinking ค่ะ จากการที่เขาต้องเข้าอกเข้าใจผู้บริโภคนะคะ จากที่เด็กเนี่ยแต่ในทีมอะค่ะ เป็นผู้หญิงหมดเนาะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเข้าอกเข้าใจตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆน่ะได้ได้ชัดเจนกว่า เขาก็เลยสนใจที่จะแก้ปัญหานะคะ กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงนะคะ ก็ พอพอเมื่อผ่านกระบวนการเข้าอกเข้าใจอะค่ะ เขาก็เลือกปัญหามาปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาการปวดท้องประจำเดือนค่ะน้องปิ่น ซึ่งพอ ศึกษาไปในเชิงลึกนะคะ จากการสำรวจทำแบบประเมินแบบสอบถามกันนะคะ แล้วก็สังเกตอาการกัน ก็รู้ว่าคน เอ่อเวลาปวดประจำเดือนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะหายไปในเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง วันนะคะ แต่มันจะเกิดอาการร่วมนะคะ ที่สร้างความหงุดหงิดลำบากใจหรือว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวนะคะ ก็คือเรื่องท้องบวมค่ะ แล้วก็บางคนก็มีท้องเสีย พูดง่ายๆว่ามันเป็นอาการร่วมทางระบบทางเดินอาหารนะคะ ทางนิสิตกลุ่ม Sister เนี่ยค่ะ ก็ มีความสนใจที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ก็เลยไปเจาะลึกไปอีกว่านะคะ ตอนนี้วิธีการที่กลุ่มนี้เขาแก้ปัญหาเนี่ยเขาใช้วิธียังไงนะคะ
ดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ยาค่ะนะ แล้วก็อาจจะมียาสตรีโบราณบางประเภทนะคะ ที่รุ่นคุณย่าคุณยายส่งต่อมา
ซึ่งทานยากมากค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์บางตัวที่อาจจะบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน แต่ไม่ได้บรรเทาอาการร่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ทางกลุ่ม Sister เนี่ยเขาก็พยายามที่จะผนวกเอานะคะ สรรพคุณนะคะในเรื่องของการบรรเทาการปวดประจำเดือน แล้วก็บรรเทาอาการที่เป็นอาการท้องบวมหรือว่าท้องเสียค่ะ เข้ามาใน Product ของเขา เขาตั้งชื่อน่ารักมากเลยค่ะว่า Gummy Joy นะคะ ลืมแจ้งไปค่ะว่า กลุ่มนี้ค่ะมีอาจารย์ที่ปรึกษาสามท่านนะคะ ก็มีอาจารย์อาจารย์อโนชานะคะ แล้วก็มีอาจารย์ลลิตาด้วย แล้วก็คลุกคลีนะคะ แล้วก็พยายามใส่ คอนเซปต์นะคะของ Design Thinking เข้าไป ทีนี้ไอ้เจ้า Gummy Joy เนี่ยค่ะ จุดเด่นของมันเลยก็คือมันเคี้ยวง่าย กินง่าย gummy นะคะ จริงๆก่อนที่มันจะมาเป็น gummy ค่ะน้องปิ่น เราก็ผ่านการ test กับผู้บริโภคอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคะว่า Design Thinking เนี่ยให้ความสำคัญกับผู้บริโภคหรือลูกค้า เพราะฉะนั้นในระหว่างทางนะคะที่เราคิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ถามผู้บริโภคค่ะว่าอยากได้ Product แบบไหน เรามีต้นแบบให้เขาลอง test ลองดูนะคะ ตกผลึกสุดท้ายว่า gummy เนี่ย work สุด เพราะว่าเวลาเขาปวดท้องเนี่ยเขาก็จะรู้สึกหงุดหงิดด้วยน้องปิ่นก็ถ้ามีอะไรได้เคี้ยวบ้างแล้วอร่อยด้วยนะคะแล้วก็บรรเทาอาการด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชื่นชอบนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยค่ะเราก็ได้เป็น Product ออกมา ใน Product เนี้ยค่ะประกอบด้วยสารสำคัญนะคะทั้งแง่มุมของการบรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยนะคะรวมถึง ผักบางตัวนะคะที่มีธาตุสำคัญแร่ธาตุสำคัญ ซึ่งแร่ธาตุนั้นเนี่ยค่ะมันไปช่วยเขาเรียกว่าบรรเทาระงับการหดบีบตัวของกล้ามเนื้อบริเวณมดลูกนะคะแล้วเราก็มีจุดเด่นในการเสริมตัวจุลินทรีย์นะคะที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเข้าไปด้วยนะคะแล้วทำออกมาให้มันอยู่ในรูปพร้อมรับประทานค่ะรสชาติดีนะคะ gummy เนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องใช้น้ำตาลเยอะนะคะแต่ว่าในสูตรของเด็กๆที่กลุ่มซิสเตอร์ทำเนี่ยค่ะเราก็ลดการใช้น้ำตาลนะคะเราก็ใช้สารที่ให้ความหวานจากธรรมชาตินะคะกลุ่มที่เป็นหญ้าหวานหรือหล่อฮังกล้วยค่ะเข้ามาช่วยนะคะในการทำให้เป็น Product นะคะ สุดท้ายกลุ่มนี้ก็เราได้รางวัลกลับมาด้วยนะคะน้องปิ่นก็ฝากไปติดตามนะคะว่าทางภาควิชาเราค่ะจะมีผลงานอะไรของนิสิตนะคะที่จะพยายามปลูกฝังนำเสนอต่อไปนะคะ
ต้องบอกว่าทั้งงานวิจัยของท่านอาจารย์แล้วก็งานวิจัยของน้องๆนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่จะมาตอบโจทย์คนในสถานในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่เราจะเริ่มเห็นเทรนด์การรักสุขภาพมากขึ้นแล้วนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้นะคะที่ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านได้มาแชร์ให้กับพวกเราฟังในวันนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะรวมถึงต้องการที่จะมาเรียนที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะภาควิชาเรานะคะก็มีเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเราเปิดสองหลักสูตรด้วยกันนะคะสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทด้วยนะคะสาขาก็ชื่อสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารค่ะ
ค่ะทุกท่านนะคะนอกจากที่จะติดตาม Facebook ของทางภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารแล้วนะคะยังสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะรวมถึงเว็บไซต์นะคะ science dot b u u dot a c dot t h นะคะที่จะมีข้อมูลข่าวสารในการอัปเดตเรื่องราวต่างๆความรู้ทางวิทยาศาสตร์รวมถึงการเข้าศึกษาต่อของพวกเรานะคะก็มาร่วมเป็นครอบครัวของเราได้นะคะแล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้นะคะทุกท่านที่ฟังแล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นไอเดียมุมมองต่างๆนะคะเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันได้นะคะแล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะเราทั้งสามคนนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อฟังความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆนะคะได้ในโอกาสหน้านะคะสำหรับในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ